ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตและก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดกันครับประจำวันที่ 27 ตุลาคมครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ไทยของเราก็ล้อมปราบไม่ว่าจะเป็นพื้นที่กองทัพภาคที่ 2 พื้นที่กองทัพภาคที่ 1 โดยเฉพาะการลงนามสันติภาพล่าสุดครับที่เป็นเหมือนการปิดเกมเขมรที่สารภาพออกมาว่ายอมไทยแล้วต้องยอมถอนรถถังกลางดึกกันเลยทีเดียวครับพร้อมกับอัปเดตออกมาเกี่ยวกับเกาหลีใต้ออกมาเดือดเลยครับกับการไล่ล่าเขมรรวมไปถึงยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งครับก็คือเราสามารถจับกุมชาวเขมรได้อีกแล้วยังมาแบบไม่หยุดไม่หย่อนครับยังมาแบบทะลักเข้าชายแดนซึ่งเรามาเข้าเรื่องกันก่อนเลยนะครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเรากันก่อนโดยเฉพาะในเรื่องของการถอนอาวุธหนักอย่างที่คุณผู้ชมทราบกันนะครับก็มีการลงนามสันติภาพกันออกมาเป็นที่เรียบร้อยระหว่างไทยเรากับเขมรครับโดยมีประธานอาเซียนอย่างมาเลเซียและก็โดนัลด์ทรัมป์ซึ่งเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมาร่วมเป็นสักขีพยานด้วยซึ่งก็กลายเป็นว่ารายงานออกมาล่าสุดครับกองทัพเขมรนั้นก็มีการเริ่มถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ชายแดนต่อหน้าคณะผู้สังเกตการอาเซียนในช่วงกลางดึกของเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับแต่ก็มีข้อมูลออกมาเหมือนกันว่าเขมรยังซุกรถถังนับ10คันไว้ในป่าอยู่ซึ่งเมื่อคืนนี้ครับเวลาประมาณ 3 ทุ่มเนี่ยฐานกัมพูชาเองก็ได้มีการพาคณะผู้สังเกตการอาเซียนหรือว่า AOT ลงพื้นที่ตามแนวชายแดนครับเพื่อได้ไปเห็นภาพกับการถอนรถถัง2คันหลังจากลงนามสันติภาพกันระหว่างไทยกับเขมรเองซึ่งก็เป็นพื้นที่เขาพระวิหารครับเป็นแนวรบเขาพระวิหารเลยนะครับเพื่อกลับที่ตั้งหน่วยในค่ำคืนวันเดียวกันแต่ยังมีรายงานออกมานะครับนี่แหละเขมรครับมีการสร้างภาพรักสันติภาพกลายเป็นว่าถอนรถถังออกไปแค่2คันเท่านั้นครับหวังตบตาคณะผู้สังเกตการแต่ว่าหนันไทยเรานั้นก็มีการตรวจพบว่าเขมรยังมีการซุกรถถังนับ10คันอยู่ในแนวหน้าซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราเชื่อใจไว้ไม่ได้นะครับแต่ก็มีแนวโน้มสูงเลยที่เขมรจะยอมแบบยอมไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับยอมแบบไม่กล้าที่จะออกนอกลู่นอกทางครับเพราะมีพยานเยอะมากโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นพยานที่ถ้าเกิดเขมรจะมาเล่นหน้าเล่นคำกันเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยซึ่งตอนนี้ก็คงต้องรอติดตามกันนะครับเขมรจะมีการถอนรถถังเพิ่มเติมอยู่หรือไม่หรือว่าจะมีการถอนไปแค่2คันเท่านั้นแต่เท่าที่มีการประชุมกันกับกองทัพภาคที่2ของไทยเราเนี่ยเขมรก็บอกว่าจะมีการถอนอาวุธหนักนะครับแต่ไม่ได้มีการส่งแผนถอนอาวุธมาว่าเฮ้ยฉันจะถอนตรงนี้เนี่ยตอนไหนจุดนี้ยังไงแล้วจะหมดไปเนี่ยเมื่อไหร่ยังไม่มีแบบนี้ออกมากับเขมรเองเรียกว่าไม่มีการส่งแผนให้กับไทยเรานะครับแต่บอกว่าจะถอนซึ่งเราก็ต้องรอติดตามกันแต่ที่แน่ๆเนี่ยกัมพูชาอาจจะไม่กล้าบิดพลิ้วอย่างแน่นอนแล้วไทยเราก็ยืนยันนะครับว่ายังไม่รื้อสัมพันธ์ทางการทูตกับเขมรอย่างแน่นอนเช่นเดียวกันซึ่งข้อตกลงเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาไล่เรียงให้คุณผู้ชมรับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับมีอยู่ไม่กี่ข้อโดยข้อแรกที่เราลงนามกับเขมรในเรื่องสันติภาพนะครับก็บอกว่ายืนยันการปฏิบัติตามข้อตกลง GBC เพื่อดำเนินการร่วมกันอย่างต่อเนื่องอีกข้อหนึ่งก็ ลงนามตั้งกลไกผู้สังเกตการอาเซียน เพื่อคุมเข้มการหยุดยิงให้มีผลอย่างแท้จริง และก็ขอให้ประเทศอาเซียนนั้นร่วมกันสนับสนุนด้วย ส่วนอีกข้อหนึ่งข้อที่3ครับก็เป็นการตกลงมาตรการลดความตึงเครียดและก็ฟื้นฟูความเชื่อมั่นให้แก่กันได้แก่1ก็คือการถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ชายแดน ภายใต้การสังเกตการของคณะอาเซียน และก็ห้ามเผยแพร่ข้อมูลเท็จหรือว่าวาทกรรมยั่วยุรวมไปถึงดำเนินการสร้างความเชื่อมั่นทันทีเลยนะครับยังมีการร่วมเก็บกู้ทุ่นระเบิด โดยไม่กระทบต่อการสำรวจหลักเขตแดน และก็ยังมีข้อย่อยออกมาก็คือยืนยันการแก้ไขปัญหาเขตแดนด้วยสันติวิธีผ่านกลไกทวิภาคีก็คือผ่านเรากับเขมรเพียงแค่2ชาติเท่านั้น และอีกข้อหนึ่งนะครับเงื่อนไขสำคัญเลยก็เป็นการปฏิบัติตามข้อตกลง114 ครบก่อน จึงจะยุติสถานะปรปักษ์อย่างเป็นทางการ และก็เริ่มกระบวนการปล่อยเชลยศึกชาวกัมพูชารวมถึงพัฒนาความร่วมมือกันใหม่ในอนาคตเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราลงนามสันติภาพกับเขมรซึ่งย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเรายังไม่ได้มีการคืนดีกันนะเพราะว่าเขมรเนี่ยต้องทำตามข้อตกลงให้หมดเสียก่อนแต่ผมเองก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่าคนไทยหลายคนเนี่ยยังไว้ใจไม่ได้โดยเฉพาะชาวบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วครับที่ตอนนี้ยังมีความกังวลอยู่ว่าถ้าเกิดเราลงนามสันติภาพไปแล้วจะมีการเข้ารุกคืบผลักดันชาวกัมพูชาออกจากพื้นที่ไทยเราอีกหรือเปล่าเท่าที่มีข้อมูลออกมาเราก็จะยังทำเหมือนเดิมนะครับเราจะมีการผลักดันชาวเขมรออกเหมือนเดิมแต่ก็จะมีการพูดคุยกันมากขึ้นแล้วยังมีรายงานล่าสุดเกี่ยวกับบริเวณพื้นที่บ้านหนองจานด้วยครับก็มีการสำรวจเก็บกู้ทุ่นระเบิดอย่างต่อเนื่องเหมือนเดิมไม่ได้มีการหยุดหรือว่าพักไปแต่อย่างใดซึ่งเรื่องนี้ครับก็ไปสู่ปฏิบัติการกองทัพภาคที่1เองที่มีการรายงานออกมาว่าการเก็บกู้ทุ่นระเบิดของเราครับได้เริ่มดำเนินการสำรวจและก็เก็บกู้ในพื้นที่อันตรายที่ต้องสงสัยบริเวณเหลืออยู่ของบ้านหนองยาแก้วก็มีชุดตรวจค้นทุ่นระเบิดและก็เครื่องจักรซึ่งผลการปฏิบัติงานล่าสุดครับก็ได้พื้นที่ปลอดภัยมา 3,200 ตารางเมตรและก็ยังไม่มีรายงานตรวจพบทุ่นระเบิดเพิ่มเติมแล้วกองทัพภาคที่1เองก็ชี้แจงออกมาว่าจะยังคงเดินหน้าในภารกิจการเก็บกู้ทุ่นระเบิดตามแนวพื้นที่ชายแดนจังหวัดสระแก้วเพื่อที่จะคืนพื้นที่ปลอดภัยให้กับประชาชนได้ทำกินและยังมีการสร้างหลุมหลบภัยนะครับในพื้นที่ชายแดนเพิ่มเติมอีก3จุดและก็บังเกอร์อีกจำนวน10จุดซึ่งความเคลื่อนไหวของบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วตอนนี้เนี่ยยังถือว่าพบการรวมตัวกันของชาวกัมพูชาที่ยังคงเฝ้าติดตามสถานการณ์และก็จับดูความเคลื่อนไหวของฝ่ายไทยเราในขณะที่ปฏิบัติเคลียร์พื้นที่อย่างต่อเนื่องอยู่เหมือนเดิมนะครับเขมรก็ยังไม่ได้มีการผ่อนปรนเหมือนกันกับบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วแต่ในส่วนของพื้นที่กองทัพภาคที่2นั้นเราก็โอบล้อมไว้หมดแล้วนะครับมีการขุดคูเลตถ้าเกิดมีสถานการณ์อะไรที่มันไม่ชอบมาพากลเนี่ยเราก็พร้อมที่จะทำการตอบโต้เหมือนเดิมนี่ก็เป็นเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับพื้นที่ตามแนวชายแดนของไทยเรานะครับตอนนี้อาจจะยังไม่มีอัปเดตอะไรมากมายเพราะอยู่ในช่วงการลงนามสันติภาพกันอยู่หลังจากนี้เนี่ยเราคงต้องรอดูนะครับว่าเขมรจะมีการถอนอาวุธหนักถอนกำลังพลเนี่ยให้เหมือนปกติได้เมื่อไหร่แต่ว่าอีกหนึ่งสิ่งที่มันไม่ปกตินะครับเรื่องนี้เนี่ยต้องพูดถึงกันเลยเพราะล่าสุดจับชาวเขมร13 ราย ลักลอบเข้ามาไทยเราอีกแล้วนะครับโอ้โหงานนี้จับกันแบบจ้าละหวั่นจริงๆซึ่งทางกองกำลังบูรพาครับบริเวณจังหวัดสระแก้วนั้นก็มีการควบคุมตัวชาวกัมพูชาทั้งหมด13คนครับแบ่งเป็นชาย7คนหญิง6คนที่ลักลอบข้ามมาเนี่ยบริเวณบ้านคลองแผงครับตำบลทับเสด็จอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วโดยพอจับได้ปั๊บเนี่ยก็มีการดำเนินการตามกฎหมายต่อไปซึ่งตอนนี้ถามว่าเรายังจับอยู่แบบนี้ทุกวันไหมก็มีตรวจลาดตระเวนทุกวันและก็เห็นเกือบทุกวันนะครับกับชาวเขมรที่มีการลักลอบข้ามแดนมายังประเทศไทยของเรางานนี้เนี่ยจะอดอยากอดตายกันแล้วเหมือนจะไม่ไหวครับขนาดฮุนเซนเองพอมีการลงนามสันติภาพกันปั๊บเนี่ยโอ้โหไลฟ์สดออกมาเลยครับว่าตอนนี้เขาพร้อมที่จะถอนทหารออกมาแล้วเนื่องจากอยากจะคืนดีกับไทยเราใจจะขาดเพราะถ้าเกิดไม่คืนดีเนี่ยแน่นอนว่าทั้งกระแสนิยมของฮุนมาเน็ตฮุนเซนเองก็จะลดน้อยถอยลงไปด้วยรวมไปถึงความอดอยากที่มันคลืบคลานเขมรเข้ามาอย่างต่อเนื่องคุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจำกัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียง49ประหยัดมากกว่า 70% ครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ NF Streaming ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบที่ว่าครบจบในที่เดียวแต่ก็ยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับที่ดูเหมือนจะโดนเต็มๆกับฝั่งเขมรครับเพราะเกาหลีนั้นกลายเป็นคู่แค้นเขมรเหมือนกับไทยเราครับล่าสุดเนี่ยมีการตรวจสอบว่าเกาหลีใต้ครับในประเทศของตัวเองนั้นมีการคุกคามชาวเขมรที่เข้ามาทำงานในเกาหลีอย่างต่อเนื่องหลังจากมีข่าวที่ชาวเกาหลีใต้ครับเดือดดาลต่อเหตุนักศึกษาที่เสียชีวิตอยู่ในเขมรรวมถึงมีการถูกลักพาตัวถูกทรมานต่างๆนานาแล้วล่าสุดเนี่ยสื่อมวลชนของเกาหลีนะครับก็มีการรายงานตรงกันด้วยว่าพลเมืองชาวกัมพูชาตอนนี้เนี่ยถูกคนขับแท็กซี่ไล่ลงจากรถและก็ไม่ให้บริการและก็ยังมีชาวกัมพูชารายหนึ่งนะครับที่เมาไม้มาและก็ถูกชาวเกาหลีไล่รุมสกรรมเนี่ยโอ้โหแบบทุลักทุเลแล้วยังมีหน้าว่ามาจากประเทศไทยของเรานะครับแต่พอเกาหลีตรวจสอบจริงๆแล้วเนี่ยกลายเป็นว่ามาจากชาวกัมพูชาและดูเหมือนตอนนี้เกาหลีใต้ก็จะเริ่มแบนเขมรมากยิ่งขึ้นนะครับเป็นการไล่ล่าเลยนะเรื่องแบบนี้ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับกลายเป็นเกาหลีเนี่ยแค้นมากกว่าไทยเราอีกนะครับเห็นชาวกัมพูชาไม่ได้เลยถ้าเกิดเห็นปั๊บเนี่ยอาจจะมีเรื่องอย่างเดียวเรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่ชาวเขมรต้องรับกรรมรับสภาพกันไปนะครับเพราะว่าทำกับชาติอื่นเอาไว้เยอะดีอย่างหนึ่งที่เรามีการปิดด่านและเราเองก็ไม่ได้มีการทำร้ายชาวกัมพูชาที่ไม่เกี่ยวข้องแต่อย่างใดนะครับเราแยกแยะเป็นส่วนเขมรดูเหมือนจะแยกแยะไม่เป็นครับแต่ว่าสิ่งที่เขาดีใจที่สุดนั้นก็คือได้สันติภาพกับไทยเราและก็จะมีโอกาสเปิดด่านมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็ต้องรอการยืนยันจากฝั่งไทยเราอีกทีนะครับว่าจะมีการฟื้นความสัมพันธ์กันเมื่อไหร่แต่ที่แน่ๆเขมรก็ต้องทำเงื่อนไข ให้ครบก่อนทั้งเรื่องของการถอนกำลังเก็บกู้ทุ่นระเบิด หรือว่าเลิกปล่อยข่าวเท็จสักทีหนึ่งก็รออัปเดตติดตามกันได้หลังจากนี้นะครับรวมถึงการถอนอาวุธหนักด้วย จะถอนหมดไปเนี่ยเมื่อไหร่กันแน่ หรือว่านานวันเข้าเนี่ยลืมการเจรจาไป แล้วก็ยั่วยุไทยเราเหมือนเดิมเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องเฝ้าระวังกันนะครับเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วย คิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลย แล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับ NF Streaming ความบันเทิงครบวงจร
មិនគេហៅបោះព្រៃវែងមិញ។